สวัสดีค่ะ วันนี้มานั่งเมาท์มอยกับนิดอีกแล้ว แล้วก็จิบชาไปด้วยชาผลไม้ หลายคนคิดว่า ครบรอบแต่งงานจริงๆไม่ใช่นะคะ ครบรอบแต่งงานผ่านมาแล้วเมื่อเดือน 8 ครบรอบแต่งงาน 12 ปีของเรา แต่ว่าที่ผ่านไปเนี่ยเป็นวันครบรอบ ที่เราเจอกันครั้งแรก ก็คือปิ๊งกันนั่นเอง เราเป็นวัยรุ่นเนาะเราก็เลยจะรู้สึกว่าวันที่เราเจอกันวันแรกเป็นวันที่สำคัญเช่นกัน ไม่ใช่เฉพาะวันครบรอบแต่งงานหรือว่าวันวาเลนไทน์อะไรอย่างเงี้ย เราจะให้ความสำคัญของวันที่เราเจอกันครั้งแรกด้วย จริงๆไม่มีอะไรมากนะ วันสำคัญของเราก็จริงๆทุกวันก็เป็นวันสำคัญ แต่ว่าเหมือนกับว่าเราจะคิดถึงวันแรกที่เราเจอกัน แล้วก็เราทำอะไรกันบ้าง เราอยากจะทำอะไรกันในวันสำคัญของเรา ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบไปร้านอาหาร แต่ว่าอย่างเช่นช่วงนี้เป็นโควิดเนาะ ก็เลยจะต้องสั่งอาหารมาทานที่บ้าน เราก็เลยตั้งใจว่าวันนี้เนี่ยเราจะสั่งอาหารมาทานกันที่บ้านนะคะ แต่ว่ายังคิดอยู่นะว่าจะสั่งร้านอาหารอะไรดี แล้วบังเอิญว่านิดมีบัตรร้านอาหารอยู่ใบหนึ่ง ซึ่งทางอำเภอเขาส่งมาให้โดยตรงเป็นแบบบัตรเหมือนขอบคุณที่นิดพาเด็กๆข้ามถนน นั่นเอง <laughs> อย่างที่รู้ๆกันเนาะถ้าใครติดตามนิดอยู่ก็จะเห็นว่า บางครั้งหรือว่าอาทิตย์ละครั้งนิดจะพาเด็กๆข้ามถนน มันจะมีเวรนะคะ เวรใครเวรมัน ถ้าใครไม่ว่างนิดก็ไปช่วยเสริม เพราะว่านิดอยู่บ้านนิดมีเวลา ก็เลยจะพาเด็กๆข้ามถนนวันที่โรงเรียนเปิดเทอม แต่ว่าช่วงนี้โรงเรียนปิดก็ไม่ต้องไป ก็อยู่บ้านนะคะ เขาก็เลยแบบว่ามาจากทางอำเภอเลยนะ แบบเขียนมาขอบคุณ แล้วก็เป็นของขวัญคริสต์มาสให้นั่นเอง นิดดีใจมากเลยนะ เป็นครั้งแรกที่นิดได้นะคะ อย่างที่บอกว่านิดทำมาได้ปีกว่า ก็ไม่ได้คิดว่าจะได้ของขวัญนะ แต่ว่าบังเอิญได้ของขวัญก็ดีใจดีใจ ก็เลยตั้งใจว่าวันนี้อาจจะไปสั่งร้านอาหารร้านนี้ เพราะว่าเรามีบัตรเป็นเหมือนบัตรเงินนะคะ เราก็ไปสั่งอาหารแล้วก็ใช้ตัวเนี้ยไปจ่ายเงิน แล้วก็ถ้าขาดเหลือเท่าไหร่เราก็เพิ่มเงินไป วันครบรอบของเราก็เป็นวันสำคัญอย่างที่นิดบอก มันก็จะเป็นเหมือนกับว่าผู้หญิงเราสามารถขอของขวัญจากสามีได้ แล้วบังเอิญว่าเพื่อนนิดเนี่ยเขาโพสต์ทุกวันเลยนะ เขาเป็นแม่ค้าขายทอง แล้วนิดก็เลยอยากจะมานั่งเมาส์มอย คือทองราคาสูงขึ้นตั้งแต่แบบที่นิดเห็นล่าสุดเนาะตอนนี้ 27,000 แต่ว่าก่อนหน้านั้นที่ทองราคาสูงขึ้นนิดได้ดูจนถึง 30,500 บาท ถ้านิดจำไม่ผิดนะนิดดูข่าว อยู่ช่องนึงแล้วเขาบอกว่า 30,000 ไปแล้ว นิดตกใจเลยนะที่ราคาทองสูงได้ขนาดนั้น เพราะว่า ยังไงก็พูดถึงเรื่องทองแล้วเนาะอวดนิดนึงเลยก็ได้นะคะ นิดซื้อเส้นนี้มา ในราคา 250 ยูโร เป็นทองเส้นละ1 บาท เป็นทองเก่านะคะ ทองเก่ามาก เพราะนิดซื้อต่อจาก คนรู้จักที่สนิทกันแต่ว่าเชื่อใจกันได้ไว้ง่าย <laughs> เอาจริง แม่นิดเอง <laughs> พูดได้นะ เป็นแม่นิดเองที่ขายต่อให้นิด ซึ่งมันก็นานมากแล้วนะ ถ้านิดจำไม่ผิดก็น่าจะสักเกิน 10 ปีแน่นอน นิดซื้อมาแล้วก็อย่างที่บอกว่าเป็นทองเก่าเก่ากึกเลยอะเก่าเพราะนิดไม่ได้ทำความสะอาดนั่นเองนะ แต่ว่าถ้านึกอารมณ์คึมๆก็อาจจะทำความสะอาดสักครั้งหนึ่งแต่ว่าโดยปกติถ้านิดซื้อทองมือสองมาเนี่ยนิดก็จะทำความสะอาดอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเขาใส่ไปไหนไปทำอะไรมาบ้าง แล้วก็ถ้ามีโอกาสนิดก็จะเอาไปเปลี่ยนที่เมืองไทย ก็จะซื้อเก็บไว้ถ้ามีเงินนะ ถ้าไม่มีเงินก็แล้วไป หรือว่าถ้าเขาขายในราคาที่เราพอรับได้เราก็ซื้อ แต่ว่ามันก็ต้องระวังนิดนึงเนาะว่าเราซื้อทองจากใครนะคะ มันอาจจะเป็นแบบก๊อปปี้ก็ได้ หรือว่าอาจจะแบบไม่ใช่ของแท้ แต่ว่าเราดูไม่เป็นนิดบอกเลยนิดดูทองไม่เป็นนะ ที่นิดซื้อเพราะว่าจากแม่นิดนั่นเอง หรือไม่ก็จาก คนที่แม่รู้จักแล้วก็สนิทจริง ๆ คือเขาคงไม่ทำเราหรอกอะไรเงี้ย คือมั่นใจมาก แล้ว ก็มีแค่สองครั้งนะที่นิดซื้อทองจากคนอื่นนะคะ ก็คือแม่นิดกับญาติของแม่นั่นเองนะ เพราะว่าเหมือนกับร้อนเงินแล้วก็อยากจะขายทองในราคาที่ถูก แล้วสมัยนั้นแต่ว่าของญาติแม่นี่จริงๆเราไม่ถูกนะ ถือว่าแพงนะคะ เพราะว่านิดซื้อมาตอนที่1 บาท 550 ยูโร แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเส้นนี้ 250 ยูโร มันถูกมากเลย แต่ว่าอย่างที่บอกว่ามัน10 กว่าปีแล้วนะคะ นี่ก็เลยอยากจะมา พูดคุยถึงเรื่องของขวัญ ถ้าใครที่แบบครบรอบแต่งงาน ครบรอบวาเลนไทน์หรือว่าครบรอบอะไรที่สำคัญ แล้วก็รู้จักสามีใหม่ๆ เราสามารถขอได้นะ ของพวกนี้นิดคิดว่าผู้ชายเขาต้องให้แหละ แต่ว่านิดเป็นอะไรที่แบบไม่เคยขอจากสามีเลยอะเป็นอะไรที่แบบเสียดายก็เลยอยากจะให้ทุกคน ขอของพวกนี้จากสามี เพราะว่ามัน เก็บไว้ได้นาน มันไม่พังง่าย แต่ว่านิดแนะนำนิดนึงว่าอย่าซื้อที่มันเป็นแบบทองเส้นเล็กๆ แบบว่าครึ่งสลึง สลึงหนึ่งนี่ยังขาดง่ายนะ ถ้าเป็นข้อมือ2 สลึงของนิดเนี่ยก็มีชำรุดหลายเส้นเลย ยิ่งต่างหูน้องฟิโอน่าน้องซาร่าที่เป็นแบบ น่าจะครึ่งของครึ่งสลึงหรือเปล่านิดไม่แน่ใจว่าเขาเรียกกี่กรัมหรืออะไรนะ แต่ว่ามันจะเป็นอันเล็กๆแล้วก็บางมาก ซึ่งอันเนี้ยมันจะหักง่ายแล้วก็จริงๆนะคะ เราก็ต้องเอาไปเปลี่ยน ซึ่งถ้าเราไปเปลี่ยนแบบนี้มันก็จะ ถูกกดราคา แล้วมีอยู่ครั้งหนึ่งน้องซาร่าทำหายที่โรงเรียน จริงๆไม่ได้ทำหายนะ น้องมีออกกำลังกายที่โรงเรียนแล้วนิดลืมถอดให้น้อง แล้วน้องไปออกกำลังกายที่โรงเรียนเนี่ย น้องก็ถอดออกเอง แล้วก็เอาไปให้ครู ที่สอนวิชาพละหรือเปล่านี่ไม่มั่นใจเหมือนกันนะ แต่ว่าเป็นครูคนหนึ่งแล้วเหมือนกับว่ามันหายไปแบบว่า3 อาทิตย์นี่ก็เลยบอกให้โนแมนโทรไปให้หน่อยว่าเป็นครูคนไหนกันแน่อะไรอย่างเงี้ย แล้วแต่ว่าก่อนแรกๆน่ะนี่จะให้น้องซาร่าถามครูก่อนนะ แต่ว่าน้องซาร่าไม่เจอเลยแม่หนูไม่เจอครูคนนี้เลยอะไรเงี้ยเพราะว่าที่โรงเรียนน้องซาร่าเนี่ยต้องขับรถไปอีกหมู่บ้านหนึ่งเพื่อไปเรียนวิชาพละหรือว่างานฝีมือต่างๆ เพราะโรงเรียนนี้จะเล็กมากจะไม่มี โรงหรือว่าห้องใหญ่ๆสำหรับเล่นวิชาพละนั่นเองแล้วนิดก็เลยไม่สามารถที่จะไปถามได้เพราะว่ามันต้องขับรถไปอีกหมู่บ้านหนึ่งนะก็ขี้เกียจนิดนึงเหมือนกันก็เลยให้น้องแม่นโทรไปดีกว่าง่ายดีสรุปครูเขาก็น่ารักเขาก็ไม่ได้ลืมนะเขาก็เขียนชื่อติดเดี๋ยวนิดขึ้นภาพให้ดูนะคะบังเอิญว่านิดถ่ายภาพให้น้องแม่นดูว่าอุ้ยได้แล้วนะน้องซาร่าเอามาให้ครูเขาก็เขียนชื่อว่าเป็นของน้องซาร่านะแล้วก็เหมือนเอาเทปใสติดต่างหูแล้วก็ติดกระดาษเพื่อไม่ให้หายแล้วก็เอามาให้น้องซาร่าก็เลยได้คืนมาแต่จริงๆแล้วมันก็เป็นแบบ ถ้าหายมันก็น่าเสียดายเพราะว่ามันเป็นทองแท้แต่ว่ามันเป็นทองที่แบบ เล็ก น้ำหนักน้อยนะคะน้ำหนักน้อยตอนแรกที่หายไปก็รู้สึกเสียดายแหละแต่ว่าก็ทำใจแล้วนะเพราะว่ามัน3 อาทิตย์กว่าแล้วก็ทำใจไว้บ้างแล้วแหละคงหายไปแล้วแหละมันก็คงแบบ ไม่ได้คิดว่าอาจารย์จะเก็บไว้คือคิดว่าอาจารย์เขาก็อาจจะวางไว้บนโต๊ะแล้วมันอาจจะหายหรือว่า เขาไม่จำเป็นที่จะต้องรับผิดชอบนะคะเพราะว่ามันไม่ใช่หน้าที่ของครูมันเป็นหน้าที่ของพ่อแม่ที่จะต้องถอดให้เด็กๆก่อนที่จะไปโรงเรียนแล้วน้องซาร่าเจาะหูเนี่ยมันก็จะมีแบบอาการอักเสบนี่ก็รู้สึกว่าใส่ทองไทยอ่ะมันจะเป็นแบบว้องๆซึ่ง ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยมันจะเป็นแบบเหมือนทิ่มเข้าไปแล้วน้องนอนจะเจ็บหูนี่ก็เลยชอบที่จะเป็นว้องๆเวลาแม่ไปเมืองไทยนี่จะบอกว่าแม่ซื้อแบบนี้มานะเพราะว่าแม่เขาจะซื้อมาฝากเด็กๆตลอดเลยนะคะเพราะว่ามันเป็น เล็กๆน่ารักอะไรอย่างเงี้ยแล้วป๊าป๊าเขาเป็นคนที่แบบ ชอบที่จะให้ของขวัญเป็นทองป๊าป๊านี่เขาเป็นความคิดที่หรือว่าเขามีความคิดที่ ไปถึงข้างหน้านะเขาจะไม่คิดแค่วันนี้เขาจะคิดถึงวันข้างหน้าแล้วป๊าป๊าเนี่ยเขาจะให้ของขวัญวันเกิดนิดหรือไม่ก็วันคริสต์มาสเป็นทองตลอดเลยคือตอนนี้ไม่ได้แล้วนะแต่ว่าตอนที่นิดอายุยังน้อยตอนที่นิดมาเยอรมันใหม่ๆจนถึงนิดอายุ20กว่าๆจนป๊าเลิกให้ทองเป็นของขวัญวันเกิดแต่ว่าให้หลานๆแทนแต่ว่าก็ให้บ้างไม่ให้บ้างน้อยบ้างใหญ่บ้างก็แล้วแต่ว่า ป๊าได้ไปเมืองไทยหรือเปล่าแต่ว่าช่วงหลังๆเนี้ยป๊าไม่ได้ไปเมืองไทยหลายปีแล้วก็เลยไม่เคยได้เลย <laughs> ซึ่งเสียดายเหมือนกันนะถ้าป๊าดูอยู่ก็อย่าลืมนะของขวัญคริสต์มาสปีนี้ <laughs> ก็เป็นทองก็ได้ แล้วนี่เป็นคนที่แบบว่าตอนเป็นวัยรุ่นนิดไม่ชอบทองเลยนะนิดไม่ใส่ทองไม่อะไรเลยนิดมีแต่เงินนิดเป็นคนที่ชอบใส่เงินหรือไม่ก็สแตนเลสอย่างตัวนี้ก็จะเป็นสแตนเลสเหมือนกันนะคะนิดชอบซื้อเครื่องประดับที่แบบว่าไม่ต้องแพงแต่ว่าใส่ได้นานๆไม่ลอกไม่ดำจำนำไม่ได้ <laughs> แล้วมีเป็นกระปุกเลยนะคือชอบมากก็ซื้อซื้อซื้อแต่ว่าจะไม่ค่อยซื้อที่ราคาแพงอย่างอันนี้ก็ถ้าจำไม่ผิด3คู่ตกอยู่ที่ ไม่เกิน10ยูโรอ่ะมันก็ประมาณ200กว่าบาท300กว่าบาทอะไรประมาณนี้แต่ว่ามันใส่ได้ตั้งหลายปีอ่ะมันก็ไม่ลอกไม่ดำมันก็อยู่กับเราแล้วอย่างที่บอกว่าเมื่อก่อนตอนเป็นวัยรุ่นนี้จะซื้อแต่เงินก็จะมีแต่925ไปเมืองไทยก็ซื้ออยู่ที่นี่ก็ซื้อเวลาเข้าเทคอะไรเงี้ยมันไม่ต้องกลัวหายเพราะว่ามันราคาไม่ได้สูงมากสมัยก่อนสร้อยเงิน ต่างหูเงินอะไรเงี้ยคือไม่ได้แพงเหมือนช่วงนี้นะเดี๋ยวนี้นี่แพงขึ้นแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นทองหรือว่าเงินแต่ว่านิดอยากจะมาแนะนำอย่างที่บอกว่าของขวัญคริสต์มาสของขวัญวันเกิดของขวัญวาเลนไทน์อะไรเงี้ยอยากจะให้ขอเป็นพวกทองเพราะว่ามันขึ้นราคานั่นเองอยากจะให้ทุกคนมีเก็บเอาไว้ในภายภาคหน้านะคะนิดเองมีไม่เยอะนะนิดบอกได้นะคะมีไม่เยอะแต่ว่าอย่างที่บอกว่าปาเขาให้ทุกวันเกิดทุกวันคริสต์มาสนี่ก็เลยมีสะสมของปาให้เยอะนิดนึงแต่ว่าโดยส่วนตัวที่นิดซื้อเองเนี่ยนิดมีไม่เยอะแล้วก็โนแมนอย่างที่บอกว่านิดไม่เคยขอเลยนะก่อนหน้านี้ไม่เคยขอเลยอยู่กันมาตั้ง17ปีแต่ว่านิดจะขอเฉพาะช่วงที่เราไปเมืองไทยปกติเราจะไปเมืองไทย2ปีครั้งแต่ว่าเป็นเพราะโควิดเราก็จะต้องหยุดยาวเลยปีนี้ก็ไม่ได้ไปปีหน้าก็ไม่ได้ไปคือเราวางแผนกันไว้เลยนะว่าเราจะได้ไปเมืองไทยไหมเราจะต้องวางแผนช่วงคริสต์มาสแล้วก็เก็บเงินเพื่อที่จะไปเมืองไทยเราจะทำแบบนี้ตลอดนะคะแต่พอเรารู้ว่าเราไม่ได้ไปเมืองไทยเราก็เอาเงินมา ช้อปปิ้งนู่นนี่นั่นซื้อของเข้าบ้านทำบ้านนี่ก็จะต้องทำห้องต่อไปก็คือห้องน้องซาร่าแต่ว่ายังไม่เริ่มนะรอไปก่อนนะคะรอให้ทุกอย่างลงตัวแล้วเดี๋ยวเราค่อยเริ่มเราก็จะมี plan เอาไว้แล้วว่าเราจะทำอะไรบ้างซึ่งทุกอย่างมันต้องใช้เงินหมดเลยอะแล้วเราไม่สามารถที่จะเอาเงินมาลงทุกอย่างได้ในครั้งเดียวแต่ว่าก็คือเลือกเอาที่จะลงอะไรเครื่องทำกาแฟดัง ช่วงที่เราไปเมืองไทยก็บังเอิญด้วยว่าเป็นช่วงที่ครบรอบแต่งงานของเราทุกๆ2ปีหลังๆเนี่ยเวลานี้ไปเมืองไทยนี้ก็เลยจะขอเป็นต่างหูได้ไหมเป็นแหวนได้ไหมเป็นแบบสร้อยคอได้ไหมเล็กๆน้อยๆก็ยังดีแบบว่า2สลึงคือแบบสลึงนึงหรือว่าครึ่งสลึงนี่จะไม่ค่อยซื้อนะสลึงนึงถ้าเป็นต่างหูเนี่ยก็ถือว่าโอเคแต่ว่าถ้าเป็นอะไรที่แบบครึ่งสลึงมันจะหักง่ายอย่างแหวนก็เหมือนกันนะ1สลึงก็เนี่ยช่วงตรงเนี้ยมันจะหักแล้วก็ต้องเก็บแล้วก็เอาไปเทิร์นใหม่อยู่ดีแล้วมันก็จะขาดทุนตรงนี้แหละนี่ก็เลยอยากจะให้ทุกคนซื้อแบบว่า2สลึงหรือไม่ก็บาทหนึ่งไปเลยถ้าเป็นไปได้นะแต่ว่าถ้าเป็นไปไม่ได้ก็อย่างที่บอกเล็กๆน้อยๆก็ผสมกันไปแต่ว่าเราก็จะถูกหักค่าที่เขาชำรุดหรือเปล่านี่ไม่มั่นใจเหมือนกันนะหรือว่าที่ทองเขาเป็นมือสองอ่ะเราก็จะถูกหักค่ากำเนิดหรือเปล่าอันนี้นี่ไม่รู้นะว่าเขาเรียกว่าอะไรแต่ว่ามันจะถูกหักแน่นอนไม่ว่าจะเป็นทองเก่าหรือทองใหม่หรือว่าทองที่ชำรุดเขาก็จะหักส่วนต่างตรงนี้แต่ข้อดีมันก็คือทองมันราคาสูงขึ้นเรื่อยๆเราไม่จำเป็นต้องเอาไปแบบปีนี้หรือปีหน้าเราก็เก็บเอาไว้5ปี10ปีค่อยเอาไปขายก็ได้มันไม่เน่าไม่เสียเนาะมันก็อยู่กับเรานะคะแต่อย่างที่บอกว่าปีหลังๆนี้ก็เลยขอที่จะเป็นทองแล้วโนแมนเขาก็อนุญาตแต่ว่าพอไม่ได้ไปเราก็ไม่ได้นะอย่างที่บอกว่าเพื่อนนี้เขาขายทองนี่ก็เลยแบบอุ๊ยนึกขึ้นได้ว่าทำไมทุกคนไม่เก็บทองอยากให้ทุกคนเก็บทองหรือว่าทุกคนอาจจะเก็บเราก็ได้นะแต่ว่านิดก็มีวัยรุ่นดูเยอะนะมีน้องๆมาดูคลิปนิดเยอะเพราะว่าเราสามารถตรวจสอบได้ว่ามีอายุเท่าไหร่อะไรยังไงดูคลิปของเราแล้วน้องๆที่ดูอยู่หรือว่า แต่งงานกับคนไทยหรือว่าคนต่างชาติหรืออะไรอย่างเงี้ย ถ้าสามีหรือแฟนเขาอยากจะซื้อของขวัญให้ ก็อย่าเลือกที่จะเป็นตุ๊กตาเลย คือเลือกที่จะเป็นทองเล็กๆน้อยๆสลึงครึ่งสลึงเอ้ยแฟนเราหน้าที่การงานอาจจะไม่ดีแต่ขอเป็นทองภายภาคหน้ามันสะสมแล้วเอาไปขายเป็น หรือว่าเอาไปเปลี่ยนเป็นเส้นใหญ่ได้ นี่ก็เคยนะที่แบบว่าเก็บหอมรอมริบเส้นเล็กๆ แล้วก็เอาไปขายแล้วก็ซื้อเส้นใหญ่มาแทนอะไรเงี้ยเราก็สามารถทำได้เหมือนกัน แต่ว่าคืออย่างที่นิดเล่าให้ฟังเลยนะข้ามขั้นตอนอีกแล้ว นิดเป็นคนที่ชอบเงิน แล้วพอนิดมีทองอ่ะนิดไม่เคยสนใจกับทองที่นิดมีเลย แล้วเหมือนกับว่ามีช่วงหนึ่งที่แบบต้องการเงิน นิดก็เลยเอาทองที่ปาให้วันเกิดหรือวันคริสต์มาสเนี่ย เอาไปเล่นหวย เอาไปจับฉลากเบอร์หวยที่เยอรมันเขาก็จะมีหวยเช่นกันเนาะเราก็เลยแบบเลือกเดือนละครั้งอะไรอย่างเงี้ยเราก็เอามาขายเป็นเบอร์แล้วแบบถ้านิดจำไม่ผิดนี่ขายเบอร์ละ7ยูโร3เบอร์20นะสมัยนั้นนะทองบาทละ250หรือเปล่าหรือว่า2สลึง250นิดจำไม่ได้แล้วนะแต่นิดรู้ว่านิดได้กำไร2สลึงนิดขายได้ประมาณ500ยูโรแล้วณตอนนั้นน่าจะ2สลึง250ยูโรใช่แล้วแหละถ้าย้อนไปประมาณสัก10ปี <laughs> แล้วเพื่อนๆคนไทยอ่ะคิดดูดินิดก็ไปขายเพื่อนๆคนนี้คนนี้คนนี้แล้วแม่ก็มีเพื่อนก็แบบเหมือนขายกันปากต่อปากเราก็เลยได้มาก้อนหนึ่งจริงๆมันได้กำไรนะแต่อย่างที่บอกว่าทองมันขึ้นราคาตอนนี้นิดก็รู้สึกเสียดายที่นิดเอามา ทำเป็นเบอร์หวยเนาะที่เรียกกันที่เมืองไทยก็ไม่มั่นใจเหมือนกันเขาเรียกว่าอะไรเบอร์ทองนั่นแหละนะ <laughs> ก็เลยเอามาขายพวกเพื่อนๆหรือว่าคนรู้จักกันแต่ว่าไม่ได้เอาขายฝรั่งนะเพราะว่าเขาเล่นไม่เป็นเขาไม่รู้จักหรอกก็เป็นคนไทยปากต่อปาก <laughs> ก็ทำให้นี้แบบว่าร่อยหรอไปเยอะก็เลยมีไม่เยอะนะคะอย่างที่บอกว่ามีไม่เยอะแต่ว่าจริงๆแล้วก่อนหน้านี้ก็ถือว่ามีเยอะนะแต่ว่าพอแบบเขาถูกหวยแล้วได้ทองไปอ่ะเราก็เลยรู้สึกว่า <gasps> เส้นนี้จริงเหรอหรือว่าเส้นนี้หรือว่าเส้นนี้โอ้โหมันแบบเสียดายก็เลยเลิกเลยนะคะก็คือไม่ขายแล้วก็ไม่เอามาทำเป็นเบอร์หวยอีกเลยเพราะว่ารู้สึกเสียดายนั่นเองแต่ว่าช่วงหนึ่งของชีวิตเนาะมันต้องการเงินแล้วเราก็เลยอยากจะ มีเงินมาตรงนี้แล้วก็ตอนนั้นนิดยังไม่รู้ว่ามีร้านจำนำของทางเยอรมันอยู่ คือรู้นั่นแหละว่ามีแต่ว่าไม่เคยเอาไปจำนำหรือว่าเอาไปเข้าโรงจำนำของทางเยอรมันแต่ว่าคนไทยอ่ะก็จะมีเนาะแบบว่าเอามา เขาเรียกว่าอะไรนะเอามา ยืมเหรอเอามากู้ยืมได้อะไรเงี้ยค้ำประกัน แล้วนิดไม่เคยที่จะเอาไปค้ำประกันกับใครเพราะว่า เหมือนกับว่า รู้สึกเสียดายหรือว่ากลัวเขาเอาไปเปลี่ยนทองเราแล้วเอามาเป็นแบบทองเก๊มาคืนเราอะไรเงี้ยคือนี่มีความกลัวเรื่องพวกนี้เยอะถึงแม้ว่านี้จะไม่ชอบทองก็ตามแต่ว่าเดี๋ยวนี้ชอบแล้วนะ <laughs> คือเมื่อก่อนไม่ชอบอย่างที่บอกเดี๋ยวนี้ชอบแล้วเดี๋ยวนี้รู้สึกว่าอยากจะเก็บแล้วก็สะสมเพราะว่าอยากจะให้น้องฟิโอน่ากับน้องซาร่า แล้วก็เหมือนกับว่าตัวเองชอบใส่ทองด้วย อย่างนาฬิกาก็ยังเป็นทองเลยเห็นไหมวิบวับวิบวับแต่ว่าไม่ใช่แท้นะ ไม่ใช่ของแท้เป็นของแบบว่าใส่โชว์ธรรมดา เพราะว่าเหมือนกับว่า เครื่องประดับในตัวอะไรเงี้ยเราก็จะได้ใส่แล้วก็ดูดีขึ้น แต่ว่าจริงๆเราไม่ใช่ของแท้นะคะ <laughs> บอกก่อนนะเดี๋ยวโจรปล้นไม่คือแบบเหมือนกับว่าที่เยอรมันไม่เคยนะ ไม่เคยได้ยินหรือว่าไม่เคยโดน แต่ว่าเมืองไทยก็ไม่เคยโดนเหมือนกันเพราะไม่เคยเอาไปใส่ที่เมืองไทยนะคะ แต่ถ้าจะต้องใส่ไปจริงๆเนี่ยนี่จะใส่ไปแค่อย่างละเรือนเท่านั้นนะคะ อย่างเช่นนาฬิกาก็อันเดียวสร้อยคอก็สร้อยเงินเส้นเดียวอะไรเงี้ย คือจะไม่พกไปแบบว่า2เส้นนาฬิกา2เรือน3เรือน เพราะว่าเรากลัวที่เขาจะคิดว่าเราเอาไปขายแล้วหนีภาษีนี่ก็เลยจะไม่ทำแบบนั้นนะคะ จะแค่เป็นแบบเหมือนเครื่องประดับของเราเท่านั้นเองเพราะว่านิดเคยได้ยินเนาะอย่างแม่นิดเองก็เคยโดนนะคะ เพราะแม่เคยซื้อทองมาจากเมืองไทยเยอะ แล้วมันเป็นน้ำหนักที่น้อยก็คือครึ่งสลึงอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าแม่พกมาน่าจะแบบ ของน้องฟิโอน่า น้องซาร่า ต่างหูนิดอะไรเงี้ย คือมันครึ่งสลึง คือน้อยมากๆไม่ง่ายนะคะ ตำรวจเขาก็เลยให้ผ่านด่านมา โดยที่ไม่ต้องเสียภาษี แต่ว่าเพื่อนของเพื่อนเนี่ยเคยเล่าให้ฟังว่าเคยโดนแบบ2บาท3บาท แล้วก็ย้อนภาษีเนี่ยหลายร้อยยูโร แล้วนี้ก็เลยฟังเอาไว้ นี่ก็เลยจะเป็นอะไรที่กลัวมากๆเลย คือกลัวที่จะซื้อจากที่เมืองไทยมาที่เยอรมัน เพราะว่าถ้าโดนภาษีเนี่ยโดนหนักเลยเหมือนกันนะ คือเพื่อนที่ขายทองเนี่ยเขาก็ขายแบบไม่หนีภาษีนะเขา import มาจากเมืองไทย เสียภาษีเรียบร้อยที่เมืองไทย แล้วก็เสียภาษีที่เยอรมันเรียบร้อย แล้วเขาถึงเอามาขาย แต่ว่าราคาทองก็จะสูงมากเลย เพราะว่าเขาจะต้องเสียภาษีเสียค่าส่ง แล้วก็ยังจะเป็นค่ากำไรที่เขาควรจะได้อีก มันก็เลยจะสูงมาก ล่าสุดที่นิดถามราคามือสองเนี่ยก็อยู่ที่700นิดๆบาทละนะคะ แล้วก็ถ้าเป็น ทองใหม่ลายสวยๆเนี่ยก็อาจจะสูงถึง900ยูโร อย่างที่บอกว่าเขาเสียภาษีมา เราซื้อก็อาจจะไม่ต้องกลัวเลยก็ได้นะ เพราะว่า อย่างที่บอกว่าเขาทำกระดงกระดาษเขาทำดู เหมือนจริงจังมากนะ น่าจะจริงนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่านิดก็มีความกลัวนิดนึงแล้วก็ไม่กล้า แต่ว่าเขาก็บอกว่าเขามั่นใจว่าเขาไม่ได้โกงจริงๆ เขาซื่อสัตย์ต่อลูกค้า อันนี้นิดก็ยังไม่กล้าที่จะเสนอสำหรับทุกคนนะคะ ยังไม่กล้าที่จะช่วยเขาทำโฆษณาหรืออะไรอย่างนี้นะ ใจจริงก็อยากช่วยนะ เพราะว่าก็รู้จักกันห่างๆนะคะ ไม่ได้สนิทกันมาก อยากช่วยแต่ว่าอย่างที่บอกว่าเราก็ไม่มั่นใจถ้าเกิดเขาโกงขึ้นมา เราก็จะเสียหายก็เลยยังไม่กล้านะคะ ถ้าใครอยากได้ก็ลองไป search หาในอินเทอร์เน็ตกันเอาเองนะ ถ้าอยากได้ตรงไหนที่ไหน หรือว่าเรามั่นใจเราก็ลองดูนะคะ ก็ไม่เสียหายอะไรเนาะ เผื่อว่าจะได้เก็บทองจริงๆจังๆ เพราะว่ามันก็มีทั้ง คนหลอกลวงแล้วก็ไม่ได้หลอกลวง เราก็ต้องมีความกล้าที่จะเชื่อหรือว่า ไม่กล้าเหมือนนิดนะ <laughs> นิดก็ไม่กล้านะคะ วันนี้ก็เมาส์มอยเนาะ อย่างที่บอกอยากให้ทุกคนเก็บทองเก็บเงินนะคะ ก็เลยมาเมาส์มอยกันวันนี้ เดี๋ยวโนแมนก็คงจะมาแล้วนะ แล้วก็มื้อเย็นเราก็จะสั่งอาหารมาทานกันที่บ้านนะคะ เพราะว่าวันนี้เป็นวัน ครบรอบนะคะ หรือว่า กว่าที่นิดจะลงคลิปมันก็คงผ่านไปแล้วนะนิดเลยบอกว่าผ่านไปแล้วแล้วกันนะคะ <laughs> เพราะว่าต้องตัดต่ออีกอะไรอีกนะ มันก็ใช้เวลานะคะ ก็น่าจะสักวันสองวันกว่านี้จะได้ลงคลิป ถ้าไงเดี๋ยวคลิปต่อไปเรามาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ